ใช่ไหม
ครับ
การที่ทนายให้เผยแพร่ภาพตรงไหนด้วยความรักเนี่ย
ครับ
ถามไปใช่ คือผู้เจริญแล้วมองออก
ครับ
เอาแค่นี้แหละไม่ไม่ผมไม่ชี้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ถามกลับไปว่ามันใช่ไหมผมบอกว่ารัก
อืม วันนี้ได้มีการเจอหน้าทนายอนันต์ชัยเป็นครั้งแรก
เอาก็ก็ก็เจอเจอ
ได้ได้มีพูดคุยหรือว่าอะไร
ก็พูดแค่เรื่องคดีเพราะว่าเรื่องเรา มันไม่มีประเด็นเลย ที่จะต้องไป ก็หมายว่าคดีที่ผมฟ้องเขาผมก็ดันสุดทาง
อืม
ครับ
จากการไต่สวนวันนี้เราพึงพอใจไหมครับในฐานะที่เราเป็นผู้ร้องเขาอะครับ
ก็มันก็เอกสารก็ก็ครบถ้วนตรงประเด็นแล้วสิ่งที่เขาเอาเข้ามามันก็มี แต่เรื่องตามที่บอกว่าสอนบิดเบือนนู่นนี่นั่นไอ้คำว่าบิดเบือนเนี่ย มันไม่ได้เป็นเอ่อไม่ได้เป็นผู้ที่จะมาตัดสินว่าบิดเบือนไม่บิดเบือนความเชื่อทางพุทธศาสนา
ครับมันมีประเด็นที่ล่าสุดวันนี้ประเด็นของไอ้ทนายอมรก็คือประเด็นของทนายปุ๋ยที่มีการโพสต์ว่าสนทองหล่อเนี่ยมีการส่งเอกสารไปที่อัยการตรงนี้รับทราบหรือยัง
ก็คือมันเป็นกระบวนการปกติเดี๋ยวก็อันนี้ส่วนที่เขาไปแจ้งความอ่ะของผมร่างฟ้องเสร็จแล้วในคดีที่เขาบอกว่าอัยการจะส่งฟ้องอ่ะเพราะว่าข้อความที่เขามากล่าวหาว่าทางแม่นกรวมถึงตัวผมแล้วก็นกพูดเนี่ย
ครับ ครับ
คือไม่ได้พูดแต่ไปบอกว่าพูด
ครับ
อ่ะตรงนี้คือผมก็ฟ้องกับเขาในข้อหา แจ้งความเท็จเพื่อจะแจ้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาอ่ะร่างฟ้องเสร็จแล้วอาจจะยื่นพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันจันทร์ อันนั้นคือกระบวนการของเขายังอยู่ชั้นพนักงานสอบสวนหรือชั้นอัยการของผมคือมีหลักฐานชัดเจนว่าไม่ได้พูดแต่มากล่าวหาว่าผมพูด
ครับ
อันนี้คือมันคือจริงกับเท็จตอนนี้ว่าไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ย ผมก็ฟ้องเลยเดี๋ยววันนัดไต่สวนวันไหนที่ที่ฟ้องกลับคือร่วมกันสามคนในคดีเนี้ยอ่ามีทนาย มีเจ้าของบริษัทแล้วก็ตัวบริษัท
ครับ
ข้อหาแจ้งความเท็จ ก็คอยดูว่าโทษใครหนักกว่ากัน ไอ้คดีที่เขาแจ้งเนี่ยผมดูแล้วไม่ได้มีอะไรหรอก ไม่มีอะไร
โอเคครับพี่ต้อมขอบคุณมากครับ
ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ
โอเค
ยอดวิวอ่ะเราก็โอ้ได้เยอะอยู่แล้ว
ผมว่า ผมไม่ได้เอายอดวิว
ไหนๆผมก็จะกลับแล้วคุณแม่ผมขอพูดนิดนึงนะ พูดนิดเดียว
เดี๋ยวพี่พูดนิดเดียวเดี๋ยวไปเจอที่ศาลจังหวัด
อ่าแล้วแต่แล้วแต่
เนาะเดี๋ยวก็ไปเจอที่ศาลจังหวัดแล้วก็พี่ไม่คุยด้วยเพราะว่าประเด็นของการทำ
ไม่ที่ผมจะพูดก็คือว่าหยุดเถอะแค่นี้แหละผมพูดแค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอที่ศาลจังหวัดเนาะเพราะว่าประเด็นของน้องอะไรประเด็นอยู่
เออไม่ต้องห่วง เออ
ประเด็นของเราหลาย
อ่าอ่า
อะไรคือหยุด
ประเด็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้ใครหยุด
อ่า
เออ
เนาะเราเป็นเราเป็นแค่ตัวเล็กๆก็ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะไม่มีประโยชน์เนาะไปเถอะแต่ไปเจอที่ศาลจังหวัดค่ะของคุณหลายหลายเรื่องอยู่
อืม ผมไม่ได้สั่งผมแค่แนะนำไปเฉย เออก็แล้ว ตามสบาย ตามสบายเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวของเราเนี่ย
ไม่ต้องขู่ผมหรอกเอาตามสบายเลย
หลายเรื่องอยู่ ไม่ได้ขู่เอาจริง
เออผมรอ
จริงค่ะเราก็ไปได้แล้วค่ะ
เออผมรอแค่นั้นแหละ
ไปเถอะไปเถอะไป
เออ
โอเคครับ
คือคือเผยแพร่เรื่องน้องไนซ์เรา
ถ้าผมกลัวผมคงไม่มาอยู่นี่สองเดือนผมบอกผมพูดแค่นี้ผมมาทำข่าวเดี๋ยวไปเรียกพี่ผม
เสนอได้ที่เราอะ
ศูนย์แปดหนึ่ง หกเก้าสาม หกเก้าสาม
พ่อกับแม่เลยพอผมมาถามมาคุยแล้วก็มาให้คุยด้วย
มันมันไม่มีประโยชน์ที่จะถาม
ก็อย่างนี้ไง
เมื่อกี้เราไม่ได้ถามเราไปบอกว่าให้หยุด
มาถามตอนนี้ไม่มีประโยชน์ค่ะเมื่อกี้เราไม่ได้พูดว่าถามนะ
เราไปบอกเรามีสิทธิ์อะไรไปบอกให้เขาหยุด
เราบอกว่าให้หยุด
อ๋อผมไม่ได้สั่งเพราะว่าหยุดเถอะ
พอแล้วครับพี่
เอ้า
เอาเธอเอาเธอไม่เป็นไร
นึกออกไหม
พอแล้วพี่จอน
เดี๋ยวไปเจอที่ต่าง
เออ
เออคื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 อของเราไม่มีหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันครับ
จังหวัดคุณต้องเสียเวลา เสียเวลา
เข้าใจเข้าใจ
ผมรอเดี๋ยวผมจะมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่อยากจะขึ้นศาลสักสิบปี ผมพูดแค่นี้เอาสักสิบปีนะขึ้นศาลนะ โอ้โหต้องบอกว่าผมนี่ชอบมากนะครับทุกท่านนะที่จะมาขู่ฟ้องผมขึ้นศาลจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเออ ของผมเนี่ยมันหลายคลิปว่าอย่างนั้นโอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> ผมยอมใจเลย โอ้ขู่ผมแบบซึ่งหน้าเลยนะเนี่ยคิดว่าผมกลัวเหรอโอ้ยนะครับถ้าผมกลัวผมไม่มาเป็นพยานผมไม่มาอยู่นี่ผมบอกเลย สองเดือนผมมาอยู่เนี่ย นะครับขู่ผมแต่รอบที่แล้วนะครับอ่าจนวันเนี้ยนะครับผมอืมจริงๆอ่ะผม ผมก็ไม่มีอะไรจะคุยกับเขาหรอกแต่ผมแค่แค่อยากจะบอกแค่ว่า หยุดเถอะพอเถอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็จบแล้วเรื่องสอนธรรมงธรรมะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ อ่าอยากจะบอกผมว่าอ่ารอรับหมายอะไรประมาณนี้แหละศาลอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมเอาไปลงเลยคลิปเนี้ย
อ๋อทุกท่านเดี๋ยวผมขอพูดบรรยายต่อนิดนึงนะครับผมคือผมเพิ่งมาฟังคำพูดตัวเองนะผมก็ลืมมาพูดตัวเองอะครับทุกท่าน คือผมพูดแบบนี้คือแต่ว่าคลิปน่ะมันไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะตอนนั้นอะ คือมัน ถ่ายแล้วแบบไปไปหลงกดปิดแล้วก็กดถ่ายใหม่แต่ว่ามันมีช็อตที่ผมพูดกับเขาเนี่ยนะครับ เอ่อคือประมาณว่าผมแบบว่าผมขอพูดนิดนึงคุณแม่ผมจะกลับแล้วเออผมว่าผมจะกลับแล้วคุณแม่ผมขอพูดนิดนึงคือขอพูดเนี่ยคือผมก็ขอพูดออกไปนึกไหมขอพูดออกไปเฉยๆผมไม่ได้บอกว่าขอถามหน่อยคุณแม่อ่า อ่าอันนั้นคือผมไม่ได้ขอถามไงผมบอกว่าผมขอพูดนิดนึงคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยพอเธออะไรประมาณนี้แหละหยุดเธออะไรอย่างเงี้ยที่ผมพูดแหละใช่ไหมล่ะหยุดเธออะไรอย่างเงี้ยคือเราเราพูดคำนี้เป็นคำพูดแบบลอยๆมันไม่ได้บอกว่าเออคุณหยุดนะคุณหยุดนะคือผมไม่ได้ไปไปสั่งแบบนั้น นะครับแต่ปรากฏว่าเขา คือผมว่าผมขอพูดนิดนึงเขาบอกว่าอ่านิดเดียวเขาพอผมบอกว่าขอพูดนิดเดียวเขาบอกว่าอ่านิดเดียวขึ้นศาลเขาพูดอย่างเงี้ย พอพูดแบบนี้ใช่ไหมครับผมก็คิดว่าเออทำไมต้องมาขู่ผมด้วยผมก็คิดเนาะ ผมก็เลยรู้สึกแบบ ไม่โอเคอะนะเอาพูดตรงๆผมก็รู้สึกไม่โอเคผมก็เลยได้มีการตอบโต้ไปนะครับผมแล้วก็ เหมือนกับว่าทางทนายธรรมราชเนี่ยเขาก็แบบมามาพูดอะไรผมก็ฟังไม่ค่อยชัดแหละนะ อ่า เขาก็แบบมาไหนบอกว่ามาถามอะไรอย่างเงี้ย อ่าคือผมไม่ได้ถามผมใช้คำผมไม่ได้ใช้คำว่าถามอ่าผมใช้คำว่าผมขอพูดนิดนึงอ่าอะไรใช่ไหมครับเออคือขอพูดนิดคือพูดอะไรก็ได้อ่ะขอพูดนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยพูดแบบประโยคเดียวแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสขยายความไงคือเขาตัดบทเราเขาตัดบทเราผมก็เลยไม่ได้พูดต่อเขาตัดบทยังไงคือเขาตัดบทว่าอ่าพูดนิดเดียวขึ้นศาลรอขึ้นศาลสุราษฎร์ได้เลยไม่ได้ขู่เขาว่าอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้ขู่ นะครับพอผมฟังอย่างนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าฟ้องแน่นอนไม่ได้ขู่ผมก็รับรู้ได้ว่าเออถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็ผมก็ไม่ได้กลัวผมก็รอขึ้นศาลเลยรอนะผมก็บอกอย่างเงี้ยเออ นะครับก็รอก็ว่าอย่างนี้ก็รออ่ะคือให้พูดอะไรมันก็บอกว่ารอนะครับผมก็เลยบอกว่ารอนั่นแหละนะครับแล้วก็
อีกห้าร้อยเมตร
อ่าเดี๋ยวจะมาซื้อบ้าน
เวียนใช้ทางออกที่หนึ่งไปยังถนนหมายเลขสามหก
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาซื้อบ้านอ่าที่ที่นี่แล้วก็ขึ้นศาลสักสิบปีอะไรเงี้ยไม่รู้จะจบหรือเปล่าเพราะว่าถ้าการถ้าเกิดการฟ้องกันมันก็ต้องฟ้องกันไปฟ้องกันมาใช่ไหมล่ะ ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเขาเอาเอาผมไปพูดเนี่ยนะครับ อ่าบอกว่าไปไปร้องผมเนี่ยนะผมก็เสียหายนะเอาจริง นะครับ แต่ผมก็ ยังไม่ได้คิดอะไร นะครับเราก็คิดว่าเราเป็นสื่อเนาะ เอออะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ในส่วนของเขาอะนะครับเขาหาว่าผมเนี่ยเอาเอารูป
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามหกศูนย์อีกสิบสองกิโลเมตร
เอารูปตัดต่อมาลง ผมเอามาลงเพื่อติชม ผมไม่ได้เอามาลงเพื่อแบบ ไปด่าหรือไปใส่ร้ายมันไม่มีนะครับถ้ามันฟ้องผมได้มันฟ้องผมไปตั้งแต่เดือนที่แล้วผมเล่าให้ฟังอ่ะนะครับนั่นแหละครับทุกท่าน นะครับนี่ก็เป็นเป็นเป็นประเด็นนะครับผม ก็เป็นจังหวะที่แบบถ่ายกันหมดแหละนะครับผมนักคงนักข่าวก็ถ่ายกันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับแต่ว่าช็อตเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามีคนถ่ายติดหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีคนถ่ายหรอกนะครับผมไม่มีคนถ่ายแต่ว่าผมเนี่ยบังเอิญว่าผมถือโทรศัพท์อยู่แล้วไงผมถ่ายตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันก็เลยถ่ายติดมานะครับเออ แต่ว่ามันติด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 หลุดๆไงนะครับมือผมไปโดนไปโดนไปโดนปิดไงตอนที่ผมถ่ายเนี่ยคือมือมันไปแตะโดน นะครับเพราะผมไม่ได้มองหน้าจอนะผมผมถือถ่ายอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเห็นหน้าบ้างไม่เห็นไม่เห็นหน้าบ้างเพราะผมไม่ได้ตั้งใจถ่ายขนาดนั้น นะครับเออมันก็เลยลงไปไปหลงกดปิด <laughs> แล้วก็กดถ่ายใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้คลิปมาแบบที่เห็นนะครับผมเออ ก็ก็คำพูดก็ตามนั้นเลยนะครับคำพูดเป็นนายของตัวเองเสมอนะครับทุกท่าน เอาเป็นว่าคือผมก็ ก็ รอนะถ้าเขาฟ้องผมจริงๆนะผมก็รอรอขึ้นศาล นะครับ แล้วก็ไม่ไกลหรอกนะครับผมพันกว่าโลอ่ะจากบ้านผมมานี่พันกว่าโลอ่ะนะครับ เออก็นั่งเครื่องบินอ่ะนะ <laughs> ผมไม่เคยนั่งเครื่องบินก็ก็คงจะได้นั่งอ่ะทีเนี้ย ถ้าจะขับรถมาเองผมคงไม่ขับด้วยแหละเหนื่อยนะครับผมก็นั่งเครื่องแล้วกัน นะอืม ก็ สรุปแล้วนะครับผมผมว่าผมมองว่าเขาเครียดมากกว่านะ เออเขาขู่เขาขู่แบบซึ่งหน้านะครับผมคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขู่นะเขาบอกว่าฟ้องจริงโอเคฟ้องจริงก็ฟ้องจริงแต่ว่าคือมันจำเป็นต้องมาบอกกันไหมนึกออกไหม ถ้าเขาจะฟ้องก็ฟ้องไปเลยไม่ใช่แบบมาพูดแบบนี้กับเรา นะครับเออแล้วพูดจังหวะที่แบบ ก็อยู่กันหลายคนน่ะนะอยู่ตรงนั้นน่ะเอออยู่กันหลายคน นะครับ อ่าแล้วไปบอกไทยนิวว่าไทยนิวเนี่ยทำข่าวดีๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร ไปบอกไปบอกสื่อไทยนิวว่าทำข่าวดีๆหน่อยนะไทยนิวเขาก็อ่อนน้อมถ่อมตัวนะเขาก็สวัสดีครับผมครับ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 เขาก็ครับ นะครับเออจริงๆผมก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะถ้าใครที่แบบดีอะนะผมก็คุยดีอะอืมแต่ถ้าคุยไม่ดีผมก็คุยไม่ดีนักเลงมาผมก็นักเลงกลับก็ธรรมดานะ นะครับ ก็ผมถึงบอกว่าถ้าจะจัด Ten Fight Ten ก็ได้ นะครับจะให้ผมคู่กับ อ่าพ่อหรือคู่กับทนายก็ได้แล้วแต่นะครับผมถ้าจะจัดชกมวย Ten Fight Ten นะ ได้นะครับผมบอกแค่นี้แล้วมาได้เลยผมพูดตรงนี้เลย นะครับ ก็อยากลองเหมือนกันนะครับ นะผมพูดตรงๆนะ จัด Ten Fight Ten เหมือนที่ที่ อ่าที่เขาจัดรายการ Ten Fight Ten นั่นแหละนะครับผม อืมอย่างนั้นแหละสนุกดี นะครับ จัดเลยสิอเวนเจอร์กับแก๊งเชื่อมจิตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับก็จัดเลยนะครับแก๊งเชื่อมจิตมีใครบ้างผมก็ไม่รู้นะก็คัดมาเลยนะครับผมใครที่อยู่ในแก๊งเชื่อมจิตก็คัดมานะครับก็ว่ากันไปแล้วก็เลือกคู่เลือกคู่กันเลย นะ ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านเจ็บคอแล้วผมก็ พักผ่อนสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดเนี่ยเป็นพรุ่งนี้นะครับไลฟ์เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไลฟ์สดกันยาวๆเลย นะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรที่จะอัปเดตผมจะลงพรุ่งนี้ นะครับคลิปก็ ที่ถ่ายอยู่หน้าศาลก็ก็มีหลายช็อตอยู่นะครับเดี๋ยวลงให้ทุกท่านได้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับเพราะว่ามันไม่มีเวลาเลยไงเออผมก็อยู่ในศาลแล้วผมก็แบบ ไม่ได้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำหน้าที่ในฐานะพยานนะครับ อืมก็คิดว่าคำพูดผมก็คงเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแต่ว่าฝ่ายไหนจะได้ประโยชน์มาก นะก็ก็ขึ้นอยู่กับคำพูดผมนั่นแหละนะครับผมอืม นะครับแต่ผมคิดว่าทางฝั่งอเวนเจอร์ก็น่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะเออ ประมาณนั้นสวัสดีครับ